อีเยินหมดแล้วนะ
เอา ไม่ถึง โอ้ <laughs> ไม่ลง
อ้าว
ด่าโอ้ยหมดไปครึ่งปี <laughs> เฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบไอ้นั่นเฮ้ยอย่าเหยียบทุเรียนดิ
เฮ้ยได้อยู่
นะอย่าไปเหยียบทุเรียนดิ
เอา
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เครือนู้นสุกป่ะนู้นแก่ป่ะน่ะดูดิ
วางไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวก่อนเอาวางไว้ก่อน ได้ไป2 ปี นี่ทุเรียนอยู่ในร่ม เดี๋ยวมันก็โตนี่มาเดือ ว่าจะขุดไปอยู่
หมดแล้วอ่ะ ยังไม่แก่เนี่ย อย่างเงี้ยไม่เอาไปขยายหรือว่าตัวแม่ซื้อมา
เผลอแป๊บเดียวหมดไป
จะตายไม่รอดแน่ไม่รอด
หวีนึงเลย เนี่ยมันไม่มีนี่แล้วไง ถ้าไม่มีเนี่ยมันใช้ได้ มันหลุดไปแล้วลูกมันกลมแล้ว ต้องคอยดูอ่ะไม่ดูอดกิน
นึงอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ล้ม กระโดดตรงนี้ไง อันนี้มันล้มปล่อยมันก่อนต้นขาดเลย
มาเดี๋ยวช่วยถือ
ต้นขาดเลยเนี่ยมันไม่ได้ คือเดี๋ยวแม่มันตายมาแหละมันก็ค่อยๆ ปล่อยมันให้มันเลี้ยงลูกมันก่อนสักพัก ถ้ากินไม่ได้ก็เดี๋ยวได้ให้ไก่กิน
เออเนี่ยเอาไปไว้ในบ้าน
นี่อีกปีหนึ่ง นี่ใหญ่2 ไอ เดี๋ยวช่วยกันถือไปรถ ส้มโอ หักไปกิ่ง จริงตอนก็ได้นะนี่กล้วยมันทับไง หักเลย แล้วก็เชือกเขาโอ้ย เชือกเขาขึ้น ต้องคอยดูมันนะ ไม่มี ว่างต้องคอยดูครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้านี่ จะให้มัน จะเอาผลไม้แล้วกล้วยจะเอาออก จะเอาแต่ผลไม้แล้ว งานประดิษฐ์รถ
เอาไว้ทำสูงๆไงบอกไปแล้ว